ครับเจ๊
ลูกสาวได้เข้าไปเล่นในครัวพี่ไหม
ลูกสาวหนูได้เข้าไปเล่นในครัวเจ๊ไหมลูก
หนูเห็นแมวมันจะกินอาหาร หนูก็เลยไล่แมวค่ะ
เนี่ยแม่บ้านบอกว่าเข้าไปเล่นในครัวถ้วยจานเจ๊แตกหมดเลย
น้องเขาเห็นแมวนะครับเจ๊น้องเขาบอกว่าน้องเขาเห็นแมวน้องเขาจะไปไล่แมว
เจ๊สั่งห้ามแล้วใช่ไหมว่าเวลาทำงานห้ามให้เด็กเข้ามาวุ่นวายในบ้านหรือว่าในที่ทำงาน
น้องเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับเจ๊น้องเขาก็บอกอยู่ว่าน้องเขาจะไปไล่แมว
เจ๊สั่งห้ามแล้วคุณไม่ฟังค่าแรงวันนี้เจ๊ไม่ให้นะเจ๊ไม่จ่ายนะถือซะว่าเป็นค่าชดใช้ค่าเสียหายถ้วยจานเจ๊แตกไม่ใช่ใบละถูกๆนะที่เจ๊ซื้อมาน่ะ
น้องเขาหวังดีนะครับเจ๊น้องเขาเห็นแมวอ่ะ
น้องกลับบ้านได้เลยไม่ต้องทำงานเจ๊ไม่จ่ายค่าแรงวันนี้สั่งห้ามแล้วว่าอย่าให้เด็กเข้ามา กลับบ้านไปเลยค่าแรงก็ไม่จ่ายวันนี้
ตราบที่ดวงตะวันยังคงทอแสงลงมา ตราบที่เงาพระจันทร์